เอาละครับเพื่อนๆครับค่ำคืนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะกลับมาลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งนะครับและคู่ต่อสู้ที่จะต้องเผชิญหน้าในค่ำคืนนี้นะครับก็เป็นทีมที่ช่วงหลังเวลาเจอกันแล้วเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมักจะมีผลการแข่งขันที่ไม่ดีครับนั่นก็คือไบรตันนั่นเองนะครับ ไบรตันเดอะซีเก้านกนางนวลเนี่ยนะครับก็ถือได้ว่าเป็นโบกี้ทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้วครับสำหรับช่วงเวลาหลังโบกี้ทีมก็คือทีมที่เวลาเจอกันแล้วมักจะมีผลการแข่งขันที่ไม่ดีคำว่าโบกี้เนี่ยในภาษาฝรั่งเขาก็จะหมายถึงเรื่องของความโชคร้ายลางร้ายอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งตอนนี้ไบรตันแม่งกลายเป็นทีมแบบนี้สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้วนะครับเพราะว่าการเจอกันใน7เกมหลังสุดในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับไบรตันเนี่ยนะครับเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ถึง6เกมด้วยกันนะครับแล้วก็แพ้ไปแค่เกมเดียวนะครับทั้งที่17นัดก่อนหน้านั้นนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะฮะเอาชนะไบรตันได้ถึง12นัดเลยทีเดียวนะครับ ไม่เพียงเท่านั้นนะฮะใน3เกมหลังสุดนะครับที่พลพรรคเดอะซีเก้ามาเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดในเกมพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะฮะพวกเขาเก็บชัยชนะได้แบบ 100% เต็มเลยนะครับทีมสุดท้ายนะฮะที่มีผลงานดีกว่านี้นะครับในการมาเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่พวกเขาเคยบุกมาชนะได้ถึง5เกมรวดนะครับช่วงระหว่างปี 1968 ถึง 1972 นั่นเองนะครับ แมนยูไนเต็ดเนี่ยนะครับต้องบอกว่าช่วงหลังเนี่ยเวลาเจอกับไบรตันมันเหมือน เจอกับบอลที่ครองบอลเหนียวนะครับแล้วมีการจังหวะ transition ที่ดีเนี่ยนะครับก็มักจะแพ้ภัยของทีมเหล่านี้นะฮะแล้วไบรตันก็จะชอบกลเม็ดเด็ดพายแบบเนี้ย มาเล่นงาน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่เป็นประจำเลยในระยะหลังมานี้นะครับถามว่าวันนี้มันจะไม่มีมุมที่จะสู้ได้หรือว่าจะเอาชนะได้เลยหรือนะครับมันก็คงจะไม่ขนาดนั้นนะฮะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้ความมั่นใจมาเยอะพอสมควรในการที่บุกไปชนะลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์มาและนั่นก็เป็นการชนะเกมลีก2นัดติดต่อกันเป็นครั้งแรกในยุคของรูเบนอโมริมด้วยผลสุดท้ายที่เคยชนะ3นัดติดต่อกันนะครับต้องย้อนกลับไปช่วงระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมปี 2024 นะฮะหรือถ้าจะนับในช่วงฤดูกาลเดียวนะแมนเต็ดเนี่ยชนะติดต่อกัน3เกมเนี่ยก็คือช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2024 นะครับที่ชนะได้4เกมติดต่อกัน นอกจากนี้นะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับยังมีนักเตะที่เรียกได้ว่า ถูกโฉลก กับการเจอกับไบรตันนะครับนั่นก็คือไบรอันเอมเบโมนะฮะเพราะว่าตัวเอมเบโมเนี่ยนะครับมีส่วนร่วมกับ6ประตูนะฮะในการเจอกับไบรตัน6เกมที่ผ่านมานะครับในการเจอไบรตัน6เกมเขามีส่วนร่วมกับ6ประตูในรูปแบบของ3ประตูกับอีก3แอสซิสต์นะครับโดยทั้ง6ครั้งเนี่ยนะฮะมันเกิดขึ้นในการเป็นตัวจริง4นัดหลังสุดที่เจอกับไบรตันนั่นเองมีแค่เซาท์แฮมป์ตันทีมเดียวนะครับที่บรานเอเบโมเนี่ยถูกโฉลกมากกว่าการเจอไบรตันนั่นเองนะครับนอกจากนี้นะ บรูโน่ แฟร์นันด์สนะครับปีนี้อาจจะมีส่วนร่วมกับแค่ 3 ประตูเท่านั้นนะครับนั่นก็คือการยิง 2 แล้วก็แอสซิสต์1แต่ว่า 3 ประตูที่บรูโน่มีส่วนร่วมเนี่ยนะครับนำมาซึ่ง 6 คะแนนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะครับมีแค่อองตวนเซเมนโยกับแจ็คกีลิตนะฮะที่มีอิทธิพลต่อ คะแนนของทีมเนี่ยมากกว่าบรูโน่ แฟร์นันด์ นะครับไม่เพียงเท่านั้นนะไบรตันเนี่ยนะครับ นาทีนี้ฤดูกาลนี้เกมรับก็ไม่ได้ชัวร์ไม่ได้ดีอะไรเพราะว่าเก็บได้แค่ clean sheet เดียวนะครับใน 20 เกมหลังสุดที่ลงสนามในศึกพรีเมียร์ลีกซึ่งก็คือเกมที่เอาชนะไบรตัน 2-0 เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ คือมองในแง่นี้นะครับมองในแง่ที่ว่าเรื่องของ วิทยาศาสตร์นะครับมันก็ยังพอมีมุมที่เราจะพอมองออกว่าเฮ้ยแมนยูไนเต็ดเนี่ยณเวลานี้มันก็ไม่ได้อยู่ในช่วงที่ย่ำแย่อะไรมากมายนะครับอาจจะต้องใช้เรื่องของจิตวิทยาเข้ามาเสริมหน่อยนะครับแล้วก็ต้องเล่นให้มันเนียบให้มันเหนียวแน่นกว่าเดิมนิดหนึ่งนะฮะคือที่ผมบอกว่า มันเป็นตราบาปของแมนยูเนี่ยมันเป็นตราบาปของอโมริมเนี่ยนะครับคือมันต้องย้อนกลับไปเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานะเพื่อนๆนะ เขาบอกว่าหลังเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยแพ้ไบรตันคาบ้าน1-3เนี่ยนะครับเกมนั้นเนี่ยมันเป็นเหมือนเกือบจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายของรูเบนอโมริมเหมือนกันนะครับในการที่เขาเนี่ย จะลาออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมันมีข่าวจากคุณมาร์คออกเดนนะอันนี้คุณเขาเป็นนักข่าวของ ESPN นะครับเคยเขียนเล่าเรื่องนี้เอาไว้ให้ฟังนานแล้วล่ะนะครับตั้งแต่ช่วงประมาณ หลังปิดฤดูกาลใหม่ๆเลยนะฮะเขาบอกว่า เหมือนพอรูเบนอโมริมเนี่ยเขาเข้ามาทำงานในช่วงเดือนพฤศจิกายนใช่ไหมพอทำงานไปทำงานมาจนกระทั่งถึงเดือนกุมภาพันธ์ช่วงที่เจอกับไบรตันช่วงต้นปีอะไรประมาณเนี้ยนะครับแล้ววันนั้นน่ะ เพื่อนๆผมคิดว่าหลายคนน่าจะจำกันได้นะครับว่าแมนยูเนี่ยเจอไบรตันไบรตันนำก่อน 1-0 แล้วตีเสมอ 1-1 จากจุดโทษของบรูโน่แฟร์นันด์หลังจากนั้นก็โดนเป็น 2-1 แล้วก็เหมือนกับ มีโอกาสที่จะตีเสมอเป็น 2-2 อยู่พอสมควรแต่เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับจำได้ไหมครับว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นอองเดรน่ารับบอลพลาดแล้วก็โดน น่าจะเป็นจอร์โยลูเตอร์นะครับที่ยิงประตูตอกย้ำชัยชนะให้กับไบรตันเป็นชัยชนะ3-1ในเกมวันนั้นนะครับมันก็เลยเหมือนกับทำให้รูเบนอโมริมมันรู้สึกว่าเฮ้ยผมคงจะไปต่อไม่ได้นะผมคงจะเข็นทีมนี้ต่อไปไม่ได้แล้วเขาก็เกือบที่จะไปยื่นเรื่องลาออกจากกับผู้บริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนกันคือทางผู้บริหารเนี่ย เขาแอบเห็นแววแล้วเหมือนกันนะ แล้วพอเห็นลักษณะนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ไม่รอให้รูเบนอโมริมจะต้องมายื่นซองขาวลาออกหรืออะไรนะครับเขาเข้าไปคุยกับอโมริมก่อนเลยบอกเฮ้ยมันไม่เป็นไรนะครับเราให้เวลาคุณอยู่แล้ว คุณก็ค่อยๆตั้งสติกลับมานะฮะแล้วก็มาตั้งหลักกันใหม่อะไรแบบนี้นะครับซึ่งพอมันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยก็จะบอกว่าผมจะบอกว่าไบรตันเนี่ยนะครับมันก็เป็นเหมือนสิ่งที่เป็นหนามยอกอกของรูเบนอโมริมอยู่เหมือนกันนะมันเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่ามันคงจะต้องแตกหักกับแมนเชสเตอร์แต่แล้วคงจะต้องแยกทางกันแล้วมันคงจะไปต่อไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นครับค่ำคืนนี้นะ อโมริมควรจะต้องทำให้ได้ในการที่จะต้องรักษาโมเมนตัมนะครับกับการที่คุณเนี่ยไหนๆก็ผ่านมาจะปีนึงแล้วคุณแม่งประสบความสำเร็จในการที่ชนะ2นัดติดต่อกันแล้วเป็นการชนะในเกมที่เยือนแอนฟิลด์ด้วยอ่ะคุณจะมา กลับมาเล่นในบ้านแล้วก็หัวขมำหน้าขมำต่อทีมไบรตันเนี่ยผมว่ามันก็คงจะไม่ใช่เรื่องอะนะ นะครับมันเป็นเรื่องของการรักษาโมเมนตัมครับมันจำเป็นที่จะต้องทำให้ได้นะฮะแต่มันก็ขึ้นอยู่กับบรรดาลูกทีมของรูเบน อโมริมนั่นแหละครับว่าจะร่วมแรงร่วมใจแล้วก็มีจิตสำนึกที่ดีต่อ ภาพรวมขององค์กรเนี่ยมากน้อยขนาดไหนเอาจริงเรื่องนี้ มันไม่สามารถคาดเดาได้เลยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมประมาณนี้มานานมากแล้วเพื่อนๆน่าจำกันได้ในยุคของโชเซ่มูรินโญ่เราเคยไปขัดขวางการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกของแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนั้นโดนนำ 2-0 และแซงไปชนะ 3-2 แต่นัดต่อมาไอสัตว์แพ้คาบ้านต่อเวสต์บรอมวิชอัลเบียนแบบนั้นก็เคยมีมาแล้วครับเพราะฉะนั้นมันก็คงจะยังวางใจอะไรไม่ได้แต่สิ่งที่มันควรจะเกิดขึ้นเป็นอย่างยิ่งและควรจะต้องทำให้ได้นั่นคือการสานต่อความสำเร็จจากชัยชนะในเกมแดงเดือด นะครับ มารอดูกันครับเพื่อนๆครับว่า รูเบน อโมริม and Co จะสามารถทำได้หรือเปล่าและเพื่อนๆเลยครับคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ครับคิดว่าคืนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะนับ3ได้หรือเปล่ากับการลงสนามในพรีเมียร์ลีกเจอกับไบรตันลองแสดงความเห็นกันเข้ามาได้เลยนะครับ